ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะนักกีฬาอาชีพส่วนใหญ่หลายคนเนี่ยบอกเลยว่าสุขภาพดีหุ่นดีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาเนี่ยเริ่มใส่ใจกันมากขึ้นนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพผิวเพราะต้องออกกล้องเวลาแข่ง อย่างวิวเนี่ยตอนที่ไปรับตำแหน่งทูตไทควันโดโลกคนแรกของโลกที่เกาหลีเนี่ยบินมาให้ตำแหน่งนี้หรือตอนที่ไปแข่งเป็นตัวแทนของชาติซีเกมส์วิวก็ต้องแต่งหน้านะคะคุณผู้ชมแต่แต่งแบบสไตล์ของวิวเลย เน้นตาให้มันแบบแน่นๆนิดนึงแล้วก็ติดขนตาหน่อยๆไม่ต้องเยอะเขียนคิ้วนิดนึงแล้วก็ปากเนี่ยเบาๆนี่คือสไตล์ของวิว แล้วซุปเปอร์สตาร์ของเทนนิส บอลหรือว่าบาสเขาดูแลคล้ายวิวยังไงวันนี้วิวจัดไป สาวคนแรกเซรีน่าวิลเลียมอดีตนักเทนนิสหญิงมือหนึ่งของโลกปัจจุบันอายุ 40 ปีหุ่นเนี่ยบอกเลยผู้ชายเห็นยังอายคือหุ่นดีมากเธอเผยว่าไม่สามารถขาดครีมกันแดดได้เลยต้องพกไปทุกที่ฉันเนี่ยท่องเสมอค่ะ3คำทาทั้งวัน ถ้าผู้ชายเนี่ยอยากดูดีเหมือนเดวิดเบคแฮมนักฟุตบอลตำนานระดับโลกอายุ 46 ปีเขาบอกว่าใช้มอยเจอไรเซอร์เติมความชุ่มชื้นให้ผิวตลอดการดูแลผิวหน้าแบบเบคนั่นก็คือตื่นเช้ารวดเร็วฉับไวอาบน้ำไวมากล้างหน้าด้วยน้ำเย็นและประเด็นสำคัญนั่นก็คือเติมมอยเจอไรเซอร์เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเฉพาะจุดที่แห้งถ้าไม่แห้งอย่าไปทาเพราะมันจะมันแล้วก็อุดตันเท่านี้ปังค่ะ อ่ะคนไหนมีหนวดมีเครายาวๆทำไงอ่ะดูคนนี้เลยค่ะเควินเลิฟนักบาสอายุ 33 ปีรูปหล่อบอกได้เลยว่าเคยมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตที่บ้านเราด้วยนะคะ เขาเล่าว่าตอนแรกผมไม่เคยใส่ใจเรื่องพวกนี้เลย ซึ่งผมเป็นคนแรกๆที่พกกระเป๋าอุปกรณ์บำรุงผิว และต้องศึกษาไม่ใช่ใครว่าดี หรือใครให้ของฟรีก็ใช้หมด ไม่ได้ เพราะหน้าคนเราไม่เหมือนกัน ผมให้ความสำคัญต่อการนอนพักผ่อน ความสะอาดในช่องปาก การดูแลห้องน้ำให้สะอาด เวลาทำความสะอาดผิวหน้าจะได้ฟินๆ หน้าแห้งก็ใช้มอยเจอไรเซอร์เติมความชุ่มชื้น ตามด้วยครีมกันแดด SPF 40 ลิปบาล์มสำหรับการปากแห้ง และวันไหนต้องแต่งหน้าก็ใช้โทนเนอร์เช็ดทำความสะอาดผิวหน้า คุณผู้ชมคะ จากประสบการณ์วิว คนที่ผิวดีสุดๆ ส่วนใหญ่แทบไม่มีใครใช้สกินแคร์แพงๆเลย แต่เป็นพวกที่นอนไวตื่นเช้า ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ อาบน้ำเย็น แล้วก็ทาครีมกันแดด ส่วนพวกที่ผิวพังๆเนี่ย ส่วนใหญ่เกิดจากใช้ของแพงเยอะเกินหมัวเกินใช้นู่นใช้นี่หลายยี่ห้อ หากมีใครมีคำถามเรื่องดูแลผิวสไตล์แชมป์วิวจัดไป เขียนมาถามได้เลย เพราะเราจะตอบที่ช่องแชมป์จัดไป ช่องต้มยำอย่างมันทั้งกีฬาศิลปะบันเทิงสุขภาพค่ะ